พุทธโอษฐ์เรื่องความสงสัยในทานของเทวดา เทวดาทูลถามว่าบุคคลให้สิ่งอะไรชื่อว่าให้กำลัง ให้สิ่งอะไรชื่อว่าให้วรรณะ ให้สิ่งอะไรชื่อว่าให้ความสุข ให้สิ่งอะไรชื่อว่าให้จักษุ และบุคคลเช่นไรชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ข้าพระองค์ทูลถามพระองค์ <coughs> ขอพระองค์ตรัสตอบแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าบุคคลให้อาหารชื่อว่าให้กำลัง ให้ผ้าชื่อว่าให้วรรณะ ให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุข ให้ประทีปโคมไฟชื่อว่าให้จักษุ และผู้ที่ให้ที่พักอาศัยชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ส่วนผู้ที่พร่ำสอนธรรมะชื่อว่าให้อมตะ เทวดาทูลถามว่าชนพวกไหนมีบุญเจริญในการทุกเมื่อทั้งกลางวันและกลางคืน ชนพวกไหนตั้งอยู่ในธรรม สมบูรณ์ด้วยศีลเป็นผู้ไปสวรรค์ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าชนเหล่าใดสร้างอาราม ปลูกหมู่ไม้สร้างสะพาน และชนเหล่าใดให้โรงน้ำเป็นทานและบ่อน้ำ ทั้งบ้านที่พักอาศัย ชนเหล่านั้นย่อมมีบุญเจริญในการทุกเมื่อทั้งกลางวันและกลางคืน ชนเหล่านั้นตั้งอยู่ในธรรม สมบูรณ์ด้วยศีลเป็นผู้ไปสวรรค์ บุคคลควรให้ทานควรทำบุญ เพราะบุญเป็นอุปการะแม้แก่เทวดา แม้แก่มนุษย์ แม้แก่บรรพชิต ดวงจันทร์ปราศจากมลทิน เดินไปในอากาศย่อมสว่างกว่าหมู่ดาวทั้งปวงในโลกด้วยรัศมีฉันใด บุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยศีลมีศรัทธาก็ฉะนั้น ย่อมไพโรจน์กว่าผู้ตระหนี่ทั้งปวงในโลกด้วยจาคะการบริจาค เมฆที่ลอยไปตามอากาศ มีสายคว้าปราบแปรบมีช่อตั้งร้อย ตกรถแผ่นดินเต็มที่ดอนและที่ลุ่มฉันใด สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้สมบูรณ์ด้วยทัศนะเป็นบัณฑิตก็ฉะนั้น ย่อมข่มผู้ตระหนี่ได้โดยฐานะห้าประการ คืออายุ วรรณะ สุข ยศ สวรรค์ และเปี่ยมด้วยโภคะ ละโลกนี้ไปแล้วย่อมบันเทิงเพลิดเพลินใจอยู่ในเทวโลก สาธุ